มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิ้ลหัทยา ลูกหนุน ลูกหนัง นำอัฐิพ่อตั้วศรัญญู ลอยอังคารสู่สวรรค์ค่ะ จากการสูญเสียนักแสดงผู้จัดชื่อดัง ตั้วศรัญญูวงษ์กระจ่าง จากโรคมะเร็งตับนะคะ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งได้จัดงานฌาปนกิจเป็นเวลา เจ็ด วันค่ะ ก่อนที่จะจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะ ครอบครัววงกระจ่าง เปิ้ล หัทยา พร้อมด้วยลูกสาวน้องหนุนน้องหนัง ได้เดินทางไปยังเรือกรจุดเจ็ดศูนย์สอง ของกองทัพเรือณอ่าวสัตหีบกองเรือยุทธการ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เพื่อเก็บอัฐิทำพิธีลอยอังคาร ส่งดวงวิญญาณของตั้วศรัญญูสู่สวงสวรรค์ ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรยากาศใน ไอ จี Story และรูปภาพเต็มไปด้วยความรักที่มีต่อพ่อ และความคิดถึง และจะตราตรึงในใจตลอดไปค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ